สิ่งหนึ่งที่ ทุกคนต้องตระหนักก็คือว่าตอนนี้ พวกเราไม่ได้แข่งกับคนไทยด้วยกันนะ คนพวกนี้เขาไม่พูดถึงเรื่อง work life balance นะเขาพูดแต่ว่าเขาจะทำยังไงที่จะต้องส่งตัวเองขึ้นมาให้ทำงานแล้วก็มีประสบความสำเร็จ เขา work hard มากนะครับทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ
สวัสดีค่ะ รายการที่นี่มืออาชีพ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วันนี้เพิ่งอยากให้คนที่กำลังสนใจงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์หรือคนที่อยู่ในสายงานนี้ได้ดูโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่ารายการที่นี่มืออาชีพในวันนี้เรามีกูรูและผู้นำด้านการให้บริการโลจิสติกส์แบบครบวงจรชั้นนำของไทย ที่มีเครือข่ายครอบคลุมไปทั่วโลก แถมยังเป็นองค์กรต้นแบบที่นำระบบคุณวุฒิวิชาชีพมาใช้ในสถานประกอบการ จะมาบอกเล่าสถานการณ์และโอกาสจากธุรกิจนี้กันค่ะ รวมถึงจะมาแชร์ประสบการณ์ การบริหารงาน และการบริหารคนคุณภาพ เรามารู้จักและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ 34 นะครับของการดำเนิน ธุรกิจของ Leo นะครับ เราก็เติบโตจากผู้ให้บริการการขนส่งสินค้าทางเรือ จนปัจจุบันก็อย่างที่เรียนว่าเราสามารถให้บริการได้ครบวงจรจริงๆ และพูดได้เต็มปากว่าเราครบวงจรนะครับ สวัสดีครับ เกียรติวิทย์ สิทธิสุนทรวงศ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Leo Global Logistics จำกัดมหาชนครับ ขณะที่ธุรกิจเศรษฐกิจโลกการเติบโตหรือถดถอยเนี่ยมันจะมีบาง sector ที่มันยังเติบโตอยู่ เราก็ต้องปรับองค์กรเราให้เข้าไปจับใน sector ต่างๆนั้นให้ได้ ผมมองว่าสิ่งหนึ่งที่ ทุกคนต้องตระหนักก็คือว่าตอนนี้ พวกเราไม่ได้แข่งกับคนไทยด้วยกันนะ ปัจจุบันนี้มีชาวต่างชาติ ทั้งพม่า ฟิลิปปินส์ เขมร ล่าสุดก็เป็นจีนเนี่ยเข้ามาทำงานในเมืองไทยเยอะนะครับ แล้วคนพวกนี้เขาไม่พูดถึงเรื่อง work life balance นะเขาพูดแต่ว่าเขาจะทำยังไงที่จะต้องส่งตัวเองขึ้นมาให้ทำงานแล้วก็มีประสบความสำเร็จ เขา work hard มาก เขา มองว่านี่คือโอกาส เขายิ่งมีการเติบโตใน การทำงานที่นี่เท่าไหร่ โอกาสที่เขาจะ ถีบตัวเองขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ง่ายขึ้น
<laughs>
คงต้องบอกว่าหนึ่งในปัจจัยของความสำเร็จ ของ Leo Global Logistics ทุกวันนี้นะครับก็มาจากเรื่องของพื้นฐานที่ว่าเราเชื่อว่าคุณภาพของคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเราเป็นธุรกิจของการให้บริการ ธุรกิจให้บริการเนี่ย asset ที่สำคัญที่สุดก็คือบุคลากร เพราะฉะนั้นการที่เรามีบุคลากรที่ดีก็จะทำให้การส่งมอบบริการของเราดีขึ้นลูกค้าได้รับความพึงพอใจ แล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ Leo มีความภาคภูมิใจนะครับว่าตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมาที่เราทำเรื่องของ customer survey ว่าเอ๊ะลูกค้าใช้ปัจจัยอะไรในการเลือกใช้บริการของเราเนี่ยปัจจัยอันดับแรกที่มาเสมอก็คือเขาบอกว่าเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพ มีการติดตามงานอย่างใกล้ชิดนะครับ มานอกเหนือจากปัจจัยของราคา คนในวงการหลายคนก็จะบอกเลย Leo เราเนี่ยเหมือนกับโรงเรียนนะครับในการพัฒนาคนขึ้นมานะครับ Leo Global Logistics เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน องค์กรที่เห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาคุณวุฒิวิชาชีพ แล้วก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมนี้มาตลอดนะครับ ในอดีตเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ว่าเราส่งพนักงานของเราเข้าไปสอบเพื่อวัดคุณวุฒิของเขาว่าถึงหรือไม่ถึงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องขอบคุณทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพว่าเห็นว่า Leo เรามีความ active แล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้ก็เลยมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะแทนที่เราจะส่งพนักงานเราไปสอบ อย่างเดียวทำไมเราไม่มาพัฒนาหลักสูตรภายในองค์กรของเราให้มันสอดคล้องกับคุณวุฒิวิชาชีพไปเลย ซึ่งกว่าจะได้มาถึงตรงนี้ก็มีการระดมสมองจากบุคคลในวิชาชีพของเราหลายๆ บริษัทหลาย ๆ องค์กร จนสามารถกำหนดมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพของผู้ให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศได้นะครับ และเราก็นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นแนวทางในการพัฒนาบุคลากรของเรา ที่นี่มืออาชีพ
บริษัทของ Leo Global ของเราเองเนี่ยก็พยายามบอกกับพนักงานทุกคนว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันเรื่องที่สำคัญการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดก็พยายามผลักดันให้พนักงานเนี่ยเข้าไปเรียนแล้วก็เข้าไปอบรมก็ต้องบอกว่าในส่วนของการทำงานสมัยก่อนเนี่ยเราเองเราไม่มีคุณวุฒิวิชาชีพรองรับดังนั้นเนี่ยในเมื่อเราได้โอกาสเรียนและอบรมแล้วจนได้ใบประกาศคุณวุฒิแบบนี้ขึ้นมาติดตัวเนี่ยมันก็สร้างความมั่นใจความภูมิใจนะครับรวมถึงการได้รับความยอมรับในสังคมเราเองเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้จากในสายที่เราเรียนมาจากเดิมเราก็แค่คิดว่าเราได้ทำงานคอมพิวเตอร์โดยปกติทั่วๆไปไม่มีโอกาสได้ทำงานด้านโลจิสติกส์พอได้มีโอกาสได้เรียนรู้ได้อบรมอย่างเป็นหลักการแล้วเนี่ยทำให้เราก้าวขึ้นสู่ในสภาวะที่ว่าเรามีคุณวุฒิรองรับ เราสามารถสอนงานได้เราสามารถเป็นผู้นำแล้วก็สามารถไปถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆเนี่ยให้กับน้องได้นะครับอย่างเป็นหลักเป็นการมากขึ้นที่นี่มืออาชีพ
อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ ปัจจุบันมีการเติบโตและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพัฒนาบุคลากรที่จะตอบโจทย์ในการขนส่งเคลื่อนย้ายเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ การพัฒนาบุคลากรในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นบุคลากรที่มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพนี่แหละค่ะ จะเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะพัฒนายกระดับให้กับบุคลากรในการที่จะเชื่อมโลกขนส่งให้มีประสิทธิภาพ และนี่จะเป็นการพัฒนาและยกระดับกำลังคนในกลุ่มอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือบริษัทองค์กรใดที่สนใจเกี่ยวกับระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ก็สามารถมาดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เพิ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ